อยู่ สาววันไปไสคะ เล่นน้ำ ป๊าด เอาหมากหุ่ง
อยู่ไสหากันยังบ่พ้อเดี๋ยวนี้
เอาหมากหุ่งมาให้อันตำซุมเด้อ
จ้า
ป๊าด ไข่ มีแต่ไข่อันนี้เนาะ บ่ค่อยมีอันนั้น
มีแต่ไข่นี่แหละ บ่คือยามแลง ยามแลง
ในสายค่ะ แหย่ในสาย พอแล้ว
พอแล้วเด้
พุ้นแหละ โอ้ย แม่มันน่ะปล่อยให้มันไต่ขึ้นก่อน
เออ สิไปใส่กกม่วง
เออ
ให้มันขึ้นกกม่วง
สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคน สบายดีตอนใกล้สิเที่ยงเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้บ่าวเอื้อก็ลงมาเบิ่งต้นหมากละกออยู่เถียงนา แล้วก็อยู่หนองเนาะพี่น้อง แล้วก็ว่าสิปิดไปให้สาววันพี่น้อง บ่ฮู้ว่าเพิ่นอยู่หรือบ่หรือแนวใดก็ว่าอีกทีเนาะพี่น้อง แล้วก็มีต้นอยู่เฮือนน่ะก็คนหนึ่งต้น แล้วก็มะละกอนี่ก็ดกพอสมควรเนาะพี่น้อง บ่าวเอื้อก็สิเป็นการปิดออก ตอนออก เพราะว่าดกเกินไปก็เฮ็ดให้ต้นเฮาทรุดโทรม แล้วก็สามารถที่จะหักได้เนาะพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันเบิดสุผู้สุคน ตอนนี้ฝนกำลังลงเม็ดนะ นี่มะละกอข้อยเต็มคันหนองเลยพี่น้องเอ้ย แล้วก็จะมีทางด้านนี้อีก พอสมควรนะฮะ อุ้ย บางต้นก็ติด บางต้นก็ยังบ่ติด อย่างต้นนี้ก็บ่ค่อยติดปานใด เนี่ย ต้นนี้ก็ยังไม่ติด บางต้นก็ติดแล้ว อันนี้ก็ติดดกเกิน ดูพี่น้อง อื้อหือ มะละกอข้อย แบบ โอ้ มันเป็นแซงเลยนะพี่น้อง เห็นบ่ ต้นหนึ่งนี่สิมีดอกออกมาแบบนี้ เนี่ย เห็นไหม เนี่ย เป็นดอกสองดอกก็คือติดเลย เนี่ย สองลูกเลย ว้าว จั่งพอจั่งลูกดก <laughs> เนาะ โพดโพ พี่ บ่าวเอื้อสิตอนต้นนี้ออกเนาะพี่น้อง เห็นบ่ มันดกเกินไป แต่ต้นนี้จะสุกแล้วเนี่ย เริ่มเหลืองแล้ว เออ พริกก็ไม่โดนแดดเลย ไม่ค่อยเป็นหมากเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่ง พริกก็เต็มอยู่ ต้นนี้ก็เดี๋ยว ส่องดูดิ โอ้โห อื้อหือ ดูดิ ทุกคน ดกแฮง โอ้ ถ้าแม่นทางไทยนี่ส่ำสิขาย แต่ทางบ้านข้อยบ่ค่อยมีผู้ใดซื้อ เอ๊ะ ต้นเตี้ยๆ นี่ก็สุดยอดเลยอะ ความดกมึง ต้นนี้ก็ติดเต็มอยู่ ส่วนทางนู้นจะเป็นเสาวรสเนาะ ตรงนู้นเป็นลูกเต็มเหมือนกัน ปึ้มเหมือนกัน ไปดูไหม อ่ะ ดูแล้วกันพี่น้อง บ่ได้ออกข้างนอกเนาะ นี่เนี่ย นี่ โอ้ นี่ ติดเต็มเลย นี่ เสาวรส ทางนอกน่ะจะเห็นหลายกว่า เพราะว่าง่าเพิ่นออกไปข้างนอกหลายกว่าเนาะพี่น้อง เบิ่งทางใน เนี่ย นี่ นี่ แล้วก็นี่ อันนี้จะเป็นเสาวรสนะฮะ นี่เห็นไหม ทางลาวเอิ้นหมากกระทกโลกว่าซั่น นี่ ลูกงามๆ เลยพี่น้อง ดกเต็ม ส่วนมากจะออกไปข้างนอกหลายกว่าเนาะพี่น้อง เพราะว่าข้างนอกมันจะเปื่อยออกไปจั่งซี้แหละ ติดลูกเต็มเลยข้างนอกเลย ไปพี่น้อง เว้าหลายยายห่าง เขาก็เริ่มออกรวงแล้ว บ่าวเอื้อก็สิได้ปิดมะละกอไปให้สาววันซะก่อน บ่ฮู้ว่าจิอยู่เฮือนบ่ ถ้าบ่อยู่เฮือนก็สงสัยจิเอาไว้อยู่ในเถียงนา หรือว่าที่อิหยังเกาะ ครัวอัมรานั่นเองพี่น้อง ไปๆ ลองปิดซะก่อน จักลูกจักใด ก็สิปิดลูกนี้แหละนี่ โอ้ย เอาลูกนี้แล้วกันเนาะ ขอตอนออกสักลูกสักหยัง นี่นะฮะ แล้วก็จะเมือเอาอยู่ที่บ้าน ไปๆ เมือเอาอยู่บ้านอีกพี่น้อง โอ้ย เจ้าสมานอนกึ่งดึงอยู่นี่ <laughs> โอ้ย หักลงไปเลยนะพี่น้อง นี่จั่งใดดีล่ะประเทศนี้ เอ้ย ต้นมะฮุ่งข่อยล้มพี่น้อง โอเคพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวเอื้อขออนุญาตเก็บหมากฮุ่งซะก่อน แล้วก็จะเอาลงไปฝากสาววัน แล้วก็เอาลงไปโรงงานพร้อมนะพี่น้อง มะละกอที่เราได้นะฮะ เต็มไปหมดเลยพี่น้องเอ้ย ไป ลงไปส่ง นี่ เต็มถุงเลย มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย เฮ็ดอีหยังอะนะ เฮ็ดหยังก็รวยนั่นนะ ฮะ อะ ขาย
ต้มให้เป็ดกินนี่แหละ
มีซื้อก็ซื้อ มีแลกก็แลก มีขายก็ขาย มันข้น
สบายดีพี่น้อง
ไปวอนไปไส ไปหาเห็ดบ่
ว้า ข้นอีกเลย
เอาเออบุญ ตำซุ่มเด้อ คือบ่เห็นตำซุ่มจักเทื่อเดี๋ยวนี้ฮะ
เมื่อวานก็กิน เมื่อวานก็กิน
กินบ่
ก็กินอยู่ซั่นแหละ
อิหยังอันนี้ ต้มอันนี้นี่ ต้มให้หยังก็ให้เป็ด
เป็ด
อ๋อ ต้มต้นกล้วยให้เป็ด
ตั้งลุ่มกับจุดมันเปื่อยจังเอามาใส่น้ำลัง ต้มมันลำ มันลำเผือก
เอามาลาเด้อซะ
ไป ว่าเพิ่นยังเข้าไป เพิ่นเขาบ่ได้ชวนบ่ชนะ
ไปบุญหมู่บ้านเนี่ย
เออ
ยังบ่มาอยู่
ยัง
ป้าด
ป่าบุตรวาดหมู่บ้าน
เขาว่าเด้อที่พากันมาถ่ายตรงนี้
ไปไปรถไฟ
รถพอลล่า รถพอลล่า เออ สลอยอยู่บ้านบ่
เพิ่นออกมา สิออกมาอยู่
เออ หมากฮุ่งเฮาน่ะมันข้น เฮ็ดได้ก็ข้น โอ้ย
เนาะ ข้นลงแล้วมันอันนั้นมันบ่ได้อันนั้นนะ คันบ่ล้นไข่ได้ มันก็บ่ มันบ่ได้อันนั้นได้
ล้นอยู่แล้ว
มันก็เป็นอยู่หั่นแหละ
ถ้าได้ข้นน่ะ
คือในเฮือนแม่
ต้องปลุกขึ้น ดินถมอีก
ว่าสิไปถมยังบ่ได้ถมให้แม่
หากอยู่คันหนองน่ะยังเต็มอยู่เลย คันหนอง ซ้ำสิงามอยู่คันหนอง มีใหญ่บ่ซักผ้า
ยามแลงทำสิกิน
ดกกดโพนอยู่เด้ หลายหลาย ซ่ำสิกินแล้วยามแลง เห็ดปวกบ่ได้ไปหาบ่ยายบุญ อย่าหาเด้ คือยังพอเห็นเขาได้อยู่ได้
ได้ เขาไปหา
เนาะ เมื่อยแหละ ฝนตกแล้วก็เริ่ม
มัน อู้ เปียกเปื้อนแล้วนั่น บ่มา
เอามาให้ แบ่งๆ กันตำ เจ้าก็เอาเมือตำนำอยู่บ้านกะ หรือว่าเมือเอาอยู่เฮือนก็ได้
ส่วนหลายก็ออกมาพี้
ส่วนหลายแล้วเอามากินอยู่พี้บ่ วานนี้พากันอันเผาโต่งได้หลายบ่
หลาย เนาะ ตอนค่ำ
ตอนค่ำได้หลาย
กลางเว็นบ่หลายดอก ก็ปลาซิว ปลาบ่หลาย ยามกลางคืนบ่มีผู้เห็นดอก ยามกลางเว็นนี่จักแล้วมันบ่ได้ยังบ่รู้
บ่มีบ่ได้มาบ่ซะมื้อนี้
มาพาเด็กน้อยไปเล่นน้ำเด้เนี่ย
พาเด็กน้อยไปเล่นน้ำอยู่ไส
ห้วย
โอ้ย
บ่ตึกแห
อีวันบ่เห็น
เขา อีวัน ตึกแหพุ่น
อาวันอยู่บ้านบ่แม่นบ่
บ่นะ
เนี่ยเขาออกมาแล้ว
เขาก็มาเอาเสื้อชูชีพ จักสิไปทางไหนแล้ว
ลงห้วยนำเขาพุ่น ไปต้องกินหน่อย ไปเล่นน้ำเขา
น้ำกำลังบ่เห็น
ไปเล่นน้ำห้วย
บ่ตึกแหพุ่น
ใช้ตึกแหอยู่ไส
ผู้เล่นห้วยพุ่น ห้วยแถวประจันเขา
บ่ย้านปิงบ่เนาะ ปิงหลายหลายได้ ตั้งแต่เขาอันเฮ็ดอันชลประทานนี่นะ ปิงน่ะสุดยอด หลายอีหลี อำลาก็บ่อยู่ เฮาก็อันออกมาส่งหมากหุ่งแล้วก็สิได้เมืออันนาหนองผือพู้นแหละ
เมือหยัง
ฮะ
เมือหยัง
มาจ่ายเงินค่าปูนเขาเจ้า
ควันเด้
ควันเด้ แสบหูแสบตา ใกล้สิได้เกี่ยวแล้วบ่ข้าวนะ ก้มเลย จักหน่อยก็ได้เฮ็ดเหมาแล้วเนาะ
เออ เป่งน้ำแล้วจังปลาจังลง ก็บ่เป่งน้ำลงซะ
เออ ว่าฝนยังดีก็ดอก ตกอยู่ตลอด แม่ใหญ่เด้ซะ ซักผ้า
ห้องน้ำ
เมื่อกี้นี่ถามอยู่นะว่าแม่ใหญ่อาบน้ำบ่ <laughs> ฮ้อนเด้
กินน้ำฮ้อน
อุกอังเอ้า มันเอ้าเห็ดบ่จัก
จักเอาอีหยัง
เพราะว่าเห็ดนั่นยังสิออกอยู่ได้เฮาว่า เพราะว่าเห็ดปวกไก่น้อยยังออกเต็มอยู่ มาแต่ไส วันไปไส
คือแล้วไปกับเขาอัน
เอาไปนำบ่มีนำหลังบ่
เด้อ ป่าในไฮแล้วบ่าวเมื่อกี้
กินไปนำหลังเขา
บ่ได้บ่าว
เอา
นั่นป่าในไฮน่ะ
บ่นะ มีอยู่
บ่กินเอาไปนำหลัง
แม่น
ไปของได้เนาะ จำ
เออ
เขาน่ะไปก่อน
เด็กๆไปก่อน บ่าวมีไปนำหลัง
โทรหากันก็บ่ติดนะ จักอยู่ไส จักไปลงไสแว่ไสก็บ่จัก
เอ้า
ไปไสอยู่
ไป เฮาก็สิได้เมือแล้วเด้
เมือ
เบิ่งปลาเพิ่นก่อน เออ จ่งปลาเข็งไว้ให้เพิ่น ปิดก่อน โอ้ ปลาดุกบ่นี่ ปลาดุกปลาค่อเนาะ บ่ขึ้นมาซ้ำ น้ำขุ่นบ่เห็น
บ่ได้ถ่าย บ่ได้ถ่ายนะ จังยังเนาะ ยังถ่าย
ตักขึ้นเบิ่งดูหา ถ่ายเบิ่งดู ปาด เอาเลย เพิ่นสิตัก
น้ำขุ่นแหละ
น้ำขุ่นจนบ่เห็นปลา โอ้ ปลา โอ้ ปลาค่อ
เอาถุงยางมาให้บุญเชียงให้บ่เอื้อมากิน
เฮ็ดอะไรกินเนาะบัดนี้ ทอดกินกับตำบักหุ่งบ่
บุญถุงยางมาให้บ่เอื้อ
เอาพอได้ทอดใส่ตำบักหุ่งก็พอแล้ว วานนี้ก็ตำ มื้อนี้ก็ตำ โอ้ เดี๋ยวๆ ได้หลายขนาด ทางเว้านี่ แต่ปลาค่อน้อยเนาะ พอแล้ว พอแล้ว พอได้ทอด โอ้ย แลกกันไปแลกกันมา <laughs> เออ เปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมาอยู่ ทางนี้ก็ให้ปลา ทางพุ้นก็ให้หมากหุ่ง หมากหุ่ง
สิตักน้ำมาใส่ก็
หมากหุ่งหลายหลาย ซ้ำสิกินโลดปีนี้นะ
ก็บ่เห็น
พ่อใหญ่ออกมาแต่อาบน้ำ เอาได้บ่ มาจับให้
ได้ สิถ่ายนะ
อย่าไปห้วยไปเซนเขา
ไปเซนในสาย บ่ได้ไปแม่ใหญ่ นี่เด้ นี่เขาเจ้ามาปลูกไว้นี่ เห็นไว้ นี่ เครือหมากนอดนี่นะ
อันนี้บ่เคยเห็น โทรศัพท์ถิ่มได้เห็นอันนั้นนะ
บ้า นี่เครือหมากนอด
ไม่ใช่ฮู้จักคือ
เครือหมากนอด
หมากเสาวรส
เฮาเห็นในใช่เนาะ เฮาหาสับถิ่มแถวในน่ะ
โอ้ย กูเอาไปปลูก
นี่
มากูเอามาหั่น
โอ้ย เฮาบ่ได้ฮู้จัก เฮาสับถิ่มเบิด
เอามาไว้ใส่กกไม้ ให้มันขึ้นกกไม้
เฮาเห็นแถวต้นไม้น่ะ เฮาว่าเครืออีหยังอันนี้ เอาล่ะ โอ้ย
สับถิ่มเลย
บ่แม่นแนวกินนี่สับถิ่ม
ใส่ในกกกาน่ะก็ท้องกก
เออ ตายเบิดแล้วบ่จัก
ตายแล้วไปสับมัน
หาน้ำมาใส่แล้วบุญ
อ๋อ นี่แล้วเครือหมากนอดนั่น ของเฮานั่น ของเฮาน่ะ เขาเจ้ามาผูกงัวใส่แล้วหล่นกองอยู่เจ้ เก็บลงไป
เดี๋ยวต้นนี้สับถิ่มแม่มันบ่ได้แล้ว
ฮะ
ของเฮาบ่จัก
ของเฮาน่ะ มันบ่ทันได้สุก เขาเจ้ามาผูกงัวใส่แล้วเฮ็ดมันหล่นกองอยู่
โอ้ย ของข่อยนั่นซ้ำหมู่นี่นะ เขาไปปิดเล่นเบิดจักหน่อย
นี่ในอัน ในข้างฮั้วนะ ปลูกใส่ พอผูกงัวใส่ เจ้คำเก็บลงไปถุงหูหิ้วหนึ่ง มันหล่น ดกดก
คันน้อยมันก็บ่เป็นตากินแหละ
ก็บ่น้อยเด้ เกือบส่ำกำปั้นแหละ
เออ คันมันมีอันนั้นไคอยู่
มีในแล้ว
มีใน
ส้มแล้ว
คันบ่มีแล้ว เสียดาย
เสียดายแหละ ที่จริงมันต้องสุกซะก่อนจั่งกิน มันจั่งแซ่บ แต่อันนี้พามาผูกงัวใส่ ไปบอกเจ้าของเพิ่นแล้วเด้ อู้ เพิ่นว่าคิดว่าอันงัวสิบ่กิน โอ้ย
สบายดี
งัวอันแม่
ปลาก็เบิ่งแน่ มีแต่ลูกมันน่ะ
งัวแม่คำเด้
โพดโพ
สิเอามาทอดกินกับตำบักหุ่งแม่ใหญ่
คันบ่ทอดแล้วบ่เป็นตากินดอก
แม่น ตัวน้อย
มีแต่ลูกมันเขาลงเอาวานแซวๆ เป้งน้ำได้นี่ คันบ่เป้งเพิ่นบ่ลงจ้ะ
เออ
ข้อยเอาไปนั่นคือก้นนั่นแล้วเขากินนะหั่นเนาะ
เออ
มันก็เกิดลามขึ้นในป่าดอกไม้
เออ เอามาฝังไว้
แล้วข้อยก็เอามาใส่กกไม้ ให้มันขึ้นกกไม้ แล้วก็เอาไปในหั่นสองเงานะ
เออ
มันขึ้นกกกากับจับมันก็บ่มีแล้วเนาะ
แม่นบ่ ปลูกไว้โลด เด็กน้อยหลายนี่กินส้มกัน โอ้ย
คนละแซ่บได้ อยู่ศูนย์น่ะหลาย เขาสิเลี้ยง เขาสิแทงน่ะ เอาไปต่อยเทื่อละสองทางสีนี่มาแล้วก็ปาด
อันนี้จักว่าสีม่วงบ่จัก เครือสีม่วง
ปาดเอาบ่วง
แต่ของเฮาน่ะ
ในเฮือนเขาบอกหลายๆ
ของเฮาน่ะเครือสีขาว
พูดเขาเฮ็ดน้ำปานะเด้ อันนี้น่ะ พนักงานก็จะเข้ามาใช้ไปวันที่นี้นะ เขาเฮ็ดน้ำปานะอันนี้ละ นอดนี่
บ่ได้ตายง่ายๆ ได้ ส้มๆ หวานๆ แม่นอยู่
เขาได้แซ่บได้
บ่ได้ตายง่ายได้ คันขึ้นไปตามต้นไม้นี่แฮ่งกะ
ปาด เฮาเกี่ยนแล้วก็เอาเกลือโรยสดนั่นแหละ
เออ เนี่ยมันแซ่บ
แซ่บได้ เขาก็มักอยู่ได้
แม่น เฮาก็ปลูกไว้อยู่เครือหนึ่ง สุดท้ายแต่งัวเขาเจ้ามาเฮ็ดขาด <laughs> โอ้ย ไปเฮาเมือก่อนเด้อ ไปจ่ายค่าปูนเขาก่อน เนี่ยพี่น้อง มาส่งหมากหุ่ง แล้วก็ได้ปลาเมือทอดกินกับตำหมากหุ่งเนาะพี่น้อง เอาเป็นว่าคลิปนี้บ่าวเอื้อก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้ก่อนแล้วกันเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็ไปแล้วเด้อ สบายดี บ้านอัมราพี่น้องมื้อนี้ เอาบุญหาบน้ำ ไปหาบน้ำอีหยังนั่นนะ มาใส่ปลาบ่ น้ำหนองบ่ตายแม่นบ่ เออ เพิ่นกำลังถ่ายน้ำปลาพี่น้อง <laughs> ปะๆ เมือบ่เอื้อกะ